กลมกล่อมกลุ่มกิ่มเดี๋ยวแม่ก็จะชิมว่าขาดตกเหลืออะไร
อร่อยมาก
อร่อยนะพอแล้วนะ
พอแล้ว
สวัสดีวัยรุ่นเซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับผม FLINKFLINK อยู่กับชิลลี่เย้นะครับวันนี้เราจะมีการมาทำกับข้าวจีนสูตรแม่อีกแล้วขาหมูก็คือมาจากเหมือนคล้ายๆข้าวขาหมูนะครับแต่ว่านี้จะเป็นสูตรของแม่ผมเองสูตรจีนที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กจนโตเดี๋ยวยังไงเราไปดูวัตถุดิบก่อนว่ามีอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกัน เริ่มต้นจากขาหมูหั่นแบบนี้เลยหั่นเป็นก้อนๆแบนๆอย่างนี้ประมาณ2กิโลผักกาดดองอันนี้ประมาณ1โลครึ่งนะครับกระเทียมเกลือรสดีน้ำตาลซีอิ๊วดำซอสถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองเปิดไฟให้แรงนะครับเริ่มต้นจากเอาหม้อเบลอมาไว้ตรงนี้น้ำมันหนัง2 3 4 5ประมาณ5ทัพพีรอให้สุกกระเทียม เยอะ no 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 ใส่ไปเลยครับขาหมู อันนี้ไฟแรงตลอดนะไฟแรงตลอดนะครับรอให้น้ำของเนื้อหมูมันออกมามันหมูมันออกมาระหว่างนี้ก็ปิดไว้
5 นาที
5 นาทีแล้วนะครับ ซีอิ๊วดำไปสักหน่อยไม่หน่อยเยอะหน่อยน้ำมันถั่วเหลืองไม่ใช่ น้ำตาล1 2 3ผักกาดดองนะครับ โอ้แล้วก็รอให้มันหมูออกมาอีก
มาเช่าပြန်ဆောင်းရမယ်ဆယ်မိနစ်
ปิดฝา
5 นาที
โย คั่วกัน รอให้น้ำข้างล่างเนี้ยมันแห้งนะครับพอแห้งปุ๊บเราค่อยเติมน้ำเข้าไปใส่น้ำให้ท่วมเนื้อหมูไปเลยนะครับใส่ให้มันท่วมไปเลยนะแล้วก็ปิดฝารอให้มันเดือดรอให้มันสุกเป็นไฟแรงอยู่นะครับ
ได้တော့
นี่แต่ตอนนี้คือหมูมันก็ยังจะเหนียวเหนียวอยู่นะหลังจากเดือดแล้วพอคนเสร็จปุ๊บก็ค่อยเบาไฟเป็นปานกลางนะครับปิดอีกรอบ
มาတနာရီခွဲ
รอประมาณชั่วโมงครึ่งครับเหลือให้น้ำมันเหลือครึ่งหนึ่งของหม้อเนาะ
ဝက်သားကနူးတာမြန်လို့ရှိရင်45မိနစ်နဲ့ရတယ်အရန်အိုးကြီးတဲ့ခါကျရင်တနာရီတနာရီခွဲ
แม่บอกว่าตอนที่เรารอ1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแต่ก็ต้องดูหมูไปด้วยในตัวในระหว่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าหมูมันนุ่มแล้วหมูมันได้แล้วก็ภายใน45นาทีก็ได้เลยแต่ถ้าเป็นแบบหม้อใหญ่ขึ้นกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมูมันเยอะมากอะไรเงี้ยก็ต้องประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ โยสังเกตว่าน้ำก็ย่อลงไปเหลือประมาณครึ่งของหม้อแล้วกลมกล่อมกลุ่มกิ่มเดี๋ยวแม่ก็จะชิมว่าขาดตกเหลืออะไร
อร่อยมาก
อร่อยนะพอแล้วนะ
พอแล้ว
ถ้าขาดเกลือก็เติมเกลือนะครับขาดถ้ามันจืดไปก็เติมเกลืออะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วค่ะ
เย้ ขาหมูนะครับโดยที่มีผักกาดดองอยู่ด้วยนะครับก็เป็นสูตรแม่ที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนเดิมลองไปทำตามดูเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเป็นยังไงอะไรยังไงสงสัยก็ถามได้นะครับโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้และคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดฝาก subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง FLINKFLINK ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไว้ EP หน้าไว้เรามารอดูกันต่อว่าคุณแม่ของผมจะมีแกงอะไรมานำเหนอต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะไปบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน
บ๊ายบาย